ตังปั๊มไหมลูก
โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเหลืออีกสองก้อนนะคะ ใครที่รอชิมอยู่นะเดี๋ยวเราวันพรุ่งนี้ไปไหนนะคะ
แต่งี้มาก็สวยนะ
เดี๋ยวจะมีให้ชิมกันด้วยนะคะ ทุกรสชาติเลยนะคะ วันนี้เรามีรสใหม่ๆมาแนะนำด้วยนะคะ
ลูกถ่ายอะไรคะลูก
อาจารย์
เอาเอาตั้ง
จางมาแล้วพ่อพ่อมาจางมาแล้ว
อ่ะอ่ะจับมือพ่อพ่อลูกประสานมืออ่ะพ่อพ่อประสานมือกัน โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
โอ้โหพุ่งมาเอาเอาทำ
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องวาง
เออเออเออมองกล้องมองกล้องอ่ะ
มองกล้องหน่อยครับซันโอเค
พี่นิวค้างไว้มองเออ
ยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นด้วย อ่า โชว์แป๊บนึงอ่า
ดูแล
ไปไหม
ไม่หวานครับไม่หวานมากครับใช่กำลังดีฮะ
กำลังพอดีใช่ไหมคะ อย่าเพิ่งชิมหมดนะคะ
อืม
มีอีกสองก้อน
อ๋อมีหลายก้อนใช่ไหม
มีอีกสองก้อนนะคะใจเย็นๆนะ
ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาทีเดียว
จ้ะเอาไม่เป็นไรครับ นี่ อันนี้เป็นรสพิทาชิโอนะครับดูไบดูไบชีสเค้กนี่ อันนี้เป็นรสใหม่ใช่ไหมครับอันนี้
ใหม่เลยค่ะ สดๆร้อนๆเลย
โอ้ยน่าชิมน่ากินน่ากิน
อ่า
เป็นอาจารย์นี่เอ้ยอุ้ยจังเลยดิ
น่ากินมาก
อุ้ย สวยมากมากๆเลย
เด้งหนึ่งเด้งหนึ่ง
เดี๋ยวทำท่ากินให้พี่หน่อยแป๊บนึงเนียวเนียว
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อพ่อดูไม่ดีไม่เอา
เนียวเนียวทำท่าหน่อยอ่าทำท่าเหมือนดิอ่าจะทำโอเคหนึ่งสองสามอ่ะด้วยกันหน่อยใกล้ๆกันหน่อยใกล้ๆกันหน่อยอุ้ยโอเค
พี่มาเสียเรียกหัวมาแล้ว
เป็นการชิมที่จริงใจมากเลย
จริงเขาบอกว่าไม่ไม่ต้องจริงๆ
ทานจริงกินจริง
อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลต
เนื้อปูสวยมากนะคะน่ากินมาก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอีกทีนึงตรงนี้ตรงนี้ อ่า
รักรอบไทยคอมมิชชั่นนะคะ
ขออนุญาตถอยหน่อยนะ